สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดเรื่องการสื่อสารกับการโน้มน้าวใจกันนะคะ โดยดูจากเนื้อหาสรุปของหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กที่เขียนโดย Dr. Hiro ค่ะ
ครับผม
เป้าหมายของเราก็คือสกัดเอาเทคนิคหรือว่ามุมมองที่น่าสนใจออกมาเนาะจะได้เข้าใจเรื่องพวกนี้ลึกซึ้งขึ้น
ครับ เรื่องนี้เริ่มต้นได้น่าสนใจเลย คือการสื่อสารที่มัน work จริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่คำพูดอย่างเดียว แต่มันรวมพวกที่ไม่ใช่คำพูดด้วย ทั้งภาษากายหรือว่าน้ำเสียง ซึ่งพวกนี้แหละครับที่มีผลต่อความน่าเชื่อถือมากๆเลย
อ๋อค่ะ เรื่องภาษากายนี่น่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะที่ Dr. Hiro พูดถึงเรื่องการสังเกตสีหน้ากับการเคลื่อนไหวของปากอะค่ะ มันเหมือนเราพยายามอ่านใจเขาเลยหรือเปล่าคะแบบสังเกตแววตาหรือมุมปากนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันบอกความรู้สึกได้จริงเหรอคะ
ใช่เลยครับ มันคือการพยายามจับสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะ หลุดออกมา ซึ่งบางทีมันอาจจะขัดกับสิ่งที่เขาพูดก็ได้นะครับ แต่แน่นอนว่ามันต้องฝึกต้องสังเกตบ่อยๆ ไม่ใช่ง่าย ๆ ที่จะอ่านปุ๊บ รู้ปั๊บแม่น100%แต่การใส่ใจรายละเอียดพวกเนี้ยก็ช่วยให้เราประเมินสถานการณ์ได้ดีขึ้นเยอะครับ
แล้วการฝึกตัวเองล่ะคะ ที่มีแนะนำเรื่องฝึกพูดหน้ากระจก อันนี้มันช่วยเรื่องความน่าเชื่อถือได้จริงเหรอคะ กลัวว่าจะดูเกรงๆ ไม่เป็นธรรมชาติไปหรือเปล่า
อ๋อ จุดประสงค์ของการฝึกหน้ากระจกจริง ๆ แล้วไม่ใช่ให้เราเป๊ะทุกท่านนะครับ แต่เพื่อให้เกิดความตระหนักรู้ในตัวเองมากกว่า ว่าเวลายิ้มเราหน้าตายังไง สบตาแล้วเป็นไง ใช้มือไม้แบบไหน พอเรารู้ตัวเนี่ย ก็จะค่อยๆ ปรับ ให้มันดูมั่นใจขึ้น สบายๆขึ้นได้ ลดอาการประหม่าหรือท่าทางแปลกๆ ที่ไม่จำเป็นออกไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ส่วนเรื่องน้ำเสียงก็เหมือนกัน การคุมโทนให้มันดูเป็นกลางๆ นิ่ง ๆ ในบางสถานการณ์เนี่ย มันช่วยได้นะครับ ช่วยให้ดูน่าเชื่อถือ ดูควบคุมอารมณ์ได้ดี คุมสถานการณ์อยู่
ค่ะค่ะ คือเน้นให้รู้ตัวแล้วก็ควบคุมตัวเองให้เหมาะกับสถานการณ์เนาะ ทีนี้มาดูเรื่องเทคนิคทางจิตวิทยาบ้างดีกว่าค่ะ ที่ใช้โน้มน้าวใจกัน มีอะไรที่ Dr. Hiro เขาเน้นเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ ในเนื้อหาสรุปเนี่ยมี 2 เทคนิคที่ค่อนข้างชัดเจนเลย ก็คือ reframing หรือที่เรียกว่าการเปลี่ยนมุมมองนะครับ กับอีกอันคือ scarcity effect หรือผลจากความขาดแคลน
Reframing นี่ น่าสนใจนะคะ ถ้ามองในมุมจิตวิทยาสายดาร์กเนี่ย มันต่างจากการคิดบวกทั่ว ๆ ไปยังไงคะ หรือว่ามันคือการใช้มุมมองใหม่เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจไปจากจุดที่เราไม่อยากให้เขาสนใจ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือ reframing ในแนวทางนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่มองโลกในแง่ดีเฉยๆ แต่มันเป็นการจงใจนำเสนอสถานการณ์เดิม ด้วยกรอบความคิดใหม่ที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อจะเปลี่ยนการรับรู้ หรือความรู้สึกของอีกฝ่ายให้ไปในทางที่เราต้องการ ยกตัวอย่างง่ายๆ แทนที่จะพูดว่าไม่มีเงิน ซึ่งฟังดูแย่ใช่ไหมครับ อาจจะ reframing เป็น ตอนนี้เป็นช่วงสร้างรากฐานทางการเงิน หรือกำลังมองหาโอกาสลงทุนเล็ก ๆ ที่น่าสนใจอยู่อะไรแบบเนี้ยมันเปลี่ยนโฟกัสจากข้อจำกัดไปสู่ความเป็นไปได้แทน
โอ้โห เป็นการเปลี่ยนมุมที่แยบยลเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้ว scarcity effect ล่ะคะ อันนี้เราเห็นบ่อยมากในการตลาดเนาะ พวกคำว่าจำนวนจำกัด วันนี้วันสุดท้าย ทำไมมันยังได้ผลอยู่เรื่อยๆเลยคะ ทั้งที่คนก็น่าจะรู้ทันกันเยอะแล้ว
<laughs> ใช่ครับ เห็นบ่อยมากที่มันยังได้ผลก็เพราะว่ามันไปกระตุ้นสัญชาตญาณพื้นฐานของเราครับ คือความกลัวที่จะพลาดโอกาส หรือที่เรียกกันว่า FOMO fear of missing out นั่นแหละครับ พอเรารู้สึกว่าของดีๆ หรือโอกาสดีๆ มันกำลังจะหมดไปเนี่ย เราจะเกิดแรงกระตุ้นให้ต้องรีบคว้าไว้ก่อนเลย ทั้งที่บางทีอาจจะยังไม่ได้คิดให้รอบคอบด้วยซ้ำคำว่าจำกัดหรือพิเศษ พวกนี้มันสร้างความรู้สึกเร่งด่วนขึ้นมาทันที
สรุปแล้วก็คือการสื่อสารโน้มน้าวใจให้มันมีประสิทธิภาพเนี่ยต้องอาศัยทั้งการจัดการภาพลักษณ์ภายนอก การใช้ภาษากายน้ำเสียงให้ดูน่าเชื่อถือ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องใช้ควบคู่ไปกับเทคนิคทางจิตวิทยาที่เข้าใจว่าคนเราตัดสินใจยังไงด้วย
ถูกต้องครับ อย่างที่ว่ามาเลย ทั้ง reframing หรือการสร้างความรู้สึกขาดแคลน มันเป็นการผสมผสานกันทั้งศาสตร์และศิลป์เลย แต่สิ่งสำคัญที่ในแหล่งข้อมูลเขาย้ำมาเสมอนะครับ คือความเข้าใจหลักการพวกนี้เนี่ยมีไว้เพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสารของเรา แล้วก็ให้เข้าใจคนอื่นได้ดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อจะไปควบคุมบงการหรือเอาเปรียบใครนะครับ อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ เป็นข้อคิดที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ สุดท้ายนี้มีประเด็นไหนที่อาจจะชวนให้เราหรือว่าท่านผู้ฟังได้นำกลับไปคิดต่อยอดได้บ้างไหมคะ
อืม น่าคิดเหมือนกันนะครับ ลองนึกตามดูว่าถ้าเราเริ่มสังเกตเห็นเทคนิคเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็น reframing หรือ scarcity effect ที่ถูกใช้รอบๆตัวเรา อาจจะในการคุยกันธรรมดา หรือในโฆษณาในสื่อต่างๆ การที่เรารู้ทันหรือว่าตระหนักถึงกลไกพวกนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราประเมินข้อมูล หรือว่าตัดสินใจในสถานการณ์นั้นๆ ไปยังไงบ้าง การรู้ทันจะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันมากขึ้น หรือจะทำให้เรามองโลกในแง่ระแวงมากขึ้นกันแน่ เออ อันนี้น่าคิดต่อนะครับ